ใช่
กลายเป็นนาง นี่ไงนี่ไง
นี่ก็มี
เรา
Happy New Year
Happy New Year
อะไรลูก ครับ
ไม่ได้ไง เราหน้ามัน
หวานถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
ใช่นางเป็นนักข่าว
ล่าสุด
Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year ครับ
Happy New Year
Happy New Year ครับ
อ่ะมาที่พี
ครับ
เอาดาวปีที่5แล้วกับเซ็นทรัลเวิลด์เป็นไงบ้างกับบรรยากาศปีนี้
ก็เป็นปีที่ 5 แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าสนุกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้มาเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศใหม่ๆตลอด อย่างปีนี้ก็ decoration ใหม่ๆ
ครับก็ผมว่ามันกลายเป็นสิ่งที่แบบเราตั้งตารอแล้วนะทุกๆปีอะไรเงี้ยที่เหมือนว่าเราจะรู้ว่าสิ้นปีเหมือนว่าเราจะมาเข้าดาวที่นี่เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาข้ามปีที่นี่เป็นเหมือน happy moment กับแฟนๆกับทุกๆคนที่นี่อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นกลายเป็นวัฒนธรรมที่ตั้งตารอทุกปี
ปีนี้ finale โชว์ปิดด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศการโชว์ปีนี้
Finale
finale
พี่เซว่า finale
คำว่าอะไรนะ
ก็ finale
แล้วตาตะเกีย
finale ก็เป็นโชว์ปิดยังไม่เคยโชว์ปิดเลยเนาะปกติเราจะเป็นแบบว่า เหมือนโชว์นี้เป็นโชว์แรกที่เป็นโชว์ปิด
ปกติ
นะฮะ
ครับ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีคือแบบผมว่าเหมือนว่าทุกครั้งที่มาที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ Times Square of Asia นะหรือว่าบรรยากาศมันแบบทุกคนมารวมตัวกันตรงนี้แล้วก็สนุกสนานมีความสุขข้ามปีไปด้วยกันครับ
มีเพลงพิเศษมาด้วยสำหรับปีนี้เมื่อกี้
มีเพลงพิเศษด้วย เป็นเพลงรัก
เป็นเพลงอะไร
ก็นี่ไงอภัทรนะ
ไม่ใช่เอาไปถึง
Die with a Smile
อ๋อ
นะ
สิ
เอาอีกเพลงหนึ่ง Die With มา ก็เป็นเพลงแบบว่าพิเศษที่อยากมอบให้แฟนๆช่วงแบบว่าช่วง festive เนี่ยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่ความหมายดีด้วย แล้วก็ เราก็ตั้งใจโชว์กับเพลงนี้มากๆครับ
มีโชว์กับไอซ์กับเจเจด้วย
ใช่ครับ
สี่คนเป็นไงบ้างครับ
ฮัลโหล
เหมือนว่าเป็นการ ในรอบกี่ปีที่ได้ขึ้นเวทีโชว์กันทั้งสี่คน
ก็จริงๆในรอบน่าจะประมาณ 4 ปี5ปีเลยนะที่ไม่ได้เพราะว่า
4-5 ปี
เราสี่คนเคยโชว์ด้วยกันตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเป็นก็คือโชว์ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้มีคนมาดูอะไรเงี้ยวันนี้ก็โชคดีมีความสุขที่ได้มาโชว์ให้ทุกคนได้ดูครับ
มีพูดออกมา
ที่มา
แต่เมื่อกี้ตอนขี่หลังหนักไหมลูก
ก็หนักนะ หนัก หนักมาก
อะไรยังไง
แล้วเขย่าทำไม จะเขย่าอะไรทุกอย่าง
ก็มันแบบมันสนุกไงเพลงมันเป็นเพลงสนุกไง เพลงสนุก
ปีใหม่นะพี่
ยังไงครับ
ไม่รู้ละหมดมุก
<laughs> แต่กลับมาก่อนหน้านี้ก็ไปคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์
ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตที่แบบเอ้ยอาจจะเป็นครั้งในรอบหลายเดือนนะ3-4 เดือนที่คอนเสิร์ตคู่กัน
ก็ เอาต้นปีช่วงต้นปีที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับก็
ส่วน
ต้นปีที่ผ่านมา ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ช่วงปีใหม่เหมือนกันแล้วก็แบบเหมือนมาจบที่สิงคโปร์ก็รู้สึกว่า ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ใหม่ๆดีครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆที่แบบเหมือนได้กลับไปเจอแฟนๆด้วยที่ต่างประเทศเพราะว่าเหมือนงาน Music Fest อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปเจอแฟนต่างประเทศเนาะช่วงในปีที่ผ่านมาครับ
คิดยังไงบ้างครับ ที่สิงคโปร์
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นโชว์แรกตั้งแต่ หลังจาก Double Trouble เลยผมก็ไม่ได้โชว์เลยแล้วก็เหมือนว่าไม่ได้ร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ยพอกลับมาร้องเพลงก็ตื่นเต้นแล้วก็ซ้อม ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
หลายคน ชมว่าไม่เสียทีไป3-4 เดือนอยู่อังกฤษ speech คือเก่งมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่กลับมาคือเราก็ป่วยเลย
ป่วยเลยอ่ะกลับมาก็ไข้หวัดใหญ่บุกก็หยุดงานไปอีกอาทิตย์หนึ่ง มีเวลาเหลือนิดเดียว แต่ที่มันสั้นอยู่แล้วก็เหลือนิดเดียวอ่ะ
เอาเป็นไงบ้างพอช่วงเขาป่วย พี่
เขาไม่เห็นจะสนใจเลยเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปพี่
ปีนี้พี่เลิกไร้สาระละ
อ่า
พี่จะเป็นคนแบบจริงจังละ
อ่ะรู้สึกยังไง
คนที่ไม่ดูแลตัวเองอ่ะพี่หนุ่ม
อ่า
เขาต้องป่วยแบบนี้ไม่ธรรมดาแหละ
อ่า
แล้วก็จะมาแบบว่างอแงนู่นนี่
เป็น moment งอแงด้วยเหรอคะ
งอแงสุดๆพี่
เอาไงยังไงยังไงยังไง
ป่วยอย่างงู้นป่วยอย่างงี้ปวดตัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
อ่ะฮะ
งอแงหรืออ้อนคะงอแงหรือ
ก็ใช่ไง
งอแงงอแงไม่เป็นไรครับก็คือเขากลับมาคือน่าจะพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็กลับมาก็คือวันแรกทำงานเลยแล้วก็
แล้วก็เรียบร้อยเลยครับหยุดยาว
ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าป่วยนิดหน่อย
ไม่มีผมก็กลับมาผมยังไม่ได้ไปทำกิจกรรมบันเทิงอะไรเลยผมทำแต่งานแล้วก็รักษาตัวป่วยอยู่ที่บ้านนั่นเองครับพี่
แต่พี่
แล้วตอนป่วยแล้วตอนหายป่วยเป็นยังไงคะเพราะว่าเขาพีพีเขาประกาศลั่นเลยว่าหายป่วยแล้วจะไปกอด
เออ
ไม่เห็นเขาจะมาเห็นเขาไปโผล่แต่พวกสถานอโคจร
อุ้ย
แรง
ยังไง
พูดเรื่องอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
อ่า
อ๋อนี่ปีใหม่แล้วเหรอคะเนี่ย ทูสวยมาก
ฮะ ผู้สวยมาก
อันนี้คือแสดงให้ดูว่าวันนั้นทำอะไร
วันนี้กอดแบบว่ากอดเล่นๆเฉยๆวันน่าจะกอดแบบนี้
อ่า อ่า
แต่ตอนเขากลับมาเขาบอกว่าไม่มีของขวัญมาให้แต่ตัวเขาเป็นของขวัญเลยนะ
เนี่ยผมมาเป็นของขวัญอยู่ตรงนี้แล้วไง
อ่า
ของขวัญปีใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหม
ดีใจมาก
เห็นไหม ใครก็ต้องดีใจ
ดีใจมาก
ใช่ไหม
พี่แกะดูยังของขวัญเนี้ย
เดี๋ยวขอแกะก่อน ก็ดีใจครับว่ากลับมาก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
ว้าว ครับ
ในรอบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับเรากับปีถึงปีนี้แล้วความสำเร็จที่ยังมีมาต่อเนื่องสำหรับ ppkritt พีพี
ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆแล้วก็เหมือนมันเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนจริงๆครับแล้วก็ ดีใจมากๆที่เหมือนแฟนๆอ่ะหลายๆคนอ่ะเดินทางกันมายาวนานมากเนาะ5 ปีแล้วพี่รู้สึกว่าแบบเวลามันผ่านไปเร็วมากๆแต่ว่าทุกคนยังให้การ support เราเหมือนวันแรกเลยแล้วก็ยังเป็นความรู้สึกที่มันเป็นความสุขให้พีในทุกๆวัน
ยังไงบ้าง
ผมว่าจริงๆปีที่แล้วก็เป็นปีที่ค่อนข้าง ผ่านอะไรหลายอย่างเนาะสำหรับเราสองคนเลยเนี่ยมีของผมเนี่ยผมมี Tempo Tour
อ่าฮะ
มีอย่างเรามีคอน Double Trouble ด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นคอนคู่ครั้งแรกที่เราได้ทำด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าปีแล้วเป็นปีที่สุดยอดมากแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ดีขึ้นไปอีกสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนเช่นกันที่ ให้การ support เราสองคนมาตลอดแล้วก็เหมือนว่ามอบ ความหวังดีความรักให้เราตลอดขอบคุณมากครับ
เอ้า
ทำไมอ่ะ
มีคุณบอกครับมีคุณบอกว่าทีบอกว่ายังไงจะทำงานกับพี่ตลอดไปขาดยังไงก็ขาดเขาไม่ได้
ไม่ได้
ต่อหน้าไม่เห็นจะพูดเลย
อ่า
แต่ที่ได้เห็นไหมคะเห็นบ้างไหม
เห็นนะ
ไม่
แล้วแบบพี่ขยี้หนูอยู่คนเดียวว่ะ
พี่
ทำไมพี่ไม่ค่อยยงขยี้แล้วเขาบ้างอ่ะ
อ่าเออเออ
ก็หนูเป็นผู้ออกตัวแรงไง
อ่า
หนูก็ดีใจที่มีเขาในชีวิตไงหนูก็อยู่กับเขามานานแล้วหนูรู้สึกว่าเออขาดเขาไปหนูก็คงเสียใจ
อ่า
เลือกได้หนูก็ไม่อยากขาดเขา
อ่าอะไรอย่างนี้ยังไงครับ
ก็คล้ายๆกันคล้ายๆกันผมว่าเรา
ไม่เห็นจะพูดเลย
อ่าพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ผมว่าหมายถึงว่าเราแบบ รู้จักกันมาหมายถึงว่าเกือบจะ10 ปีแล้ว10 ปีแล้วเนาะหมายถึงว่าก็แล้วผมว่ามันเป็น10 ปีที่มันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากเลยแล้วก็ผมว่าก็ดีใจมากๆที่เขา เนี่ยอย่างเขาดาวก็ยังมาเจอกันอยู่เหมือนเดิมทุกปีอะไรเงี้ยเป็นคนที่ อยู่ในเส้นทางของชีวิตของกันและกันเลย
กลับไปที่สิงคโปร์อีกนิดนึงที่ลืมไปกลายเป็นมีมากชุดของพีพีที่สิงคโปร์
ครับ
ยังไงครับ ppkritt ขอหนึ่งคอมเมนต์
ก็เหมือนเอาเชือกมารัดไปซ้อนไปซ้อนมาคาด นิดนึงเลยอ่ะ
มันเป็นดีไซน์ เพราะว่ามันไปเล่นที่ชายหาดไง
อ่าฮะ
เป็นดีไซน์
ก็เลยต้องแบบว่า ต้องใส่แบบ ชุดว่ายน้ำ
อ่า
ที่แต่งตัวตรงธีม
อ่า
อืม
แต่เซ็กซี่มากเลยนะพี่
ก็ชุดว่ายน้ำแบบพี่หนุ่มแบบว่ามันก็แบบ ชิ้นสองชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มีถุงมือแล้ว
อืม
อ่า
ตอนคือที่เห็นครั้งแรกบนเวทีเลยหรือว่าแบบ
เห็นก่อนครับเห็นก่อน
เป็นไงบ้างคะ
ผมว่างงเหมือนกันนะนี่มันชุด แล้วผมเห็นตั้งแต่มันเป็นชุดที่เขายังไม่ได้ใส่เลย
อ่า
ก็งงว่า เอ๊ะ ใส่อันนี้มันคืออะไรเนี่ยมันคือชุดเหรอหรือมันคืออะไรมันแบบมันเหมือน หนังยางแบบรัดคอสไปคอสมา
เราคิดนะว่าเอ้ยใส่ยังไง
เออ
อะไรนะฮะ
เราคิดนะว่าเอ้ยจะใส่ยังไงเอา
ไม่ก็ไม่รู้ว่าใส่ยังไงเหมือนกันนะหรือว่าไม่รู้เขายัดเข้าไปได้ยังไง
แล้วหลังจากที่เห็นแล้วพอไปอยู่บนตัว
เออเป็นไงมัน perfect
ทุกคนเขาชมมาก
เราก็ชมมาก
ก็แปลกตาดีอะแปลกตาดีไอ้นะฮะ
สวยไหมคะสวยไหมสวยไหมคะ
เขาสวยด้วยตัวเขาอยู่แล้วชุดเป็นส่วนประกอบ
เวอร์ชันใหม่
ปีใหม่พูดจาดีๆได้แล้ว
แปลกๆปีนี้แปลกๆ
พูดจาดีๆได้แล้วปีใหม่คนใหม่ New Year New Me
พูดที่ตลอดคิดถึงเธอฉันก็พูด บอกรักเธอกี่รอบแล้วฉันพูดไปกี่รอบแล้ว
เขาพูดอย่างนี้เหมือนอยากได้ยินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบ แสดงออกทางการกระทำมากกว่า
เอ้า
ทุกคนช็อต
ไม่
ทุกคนชอบปีชอบชอบปี
การกระทำก็อยากเห็นไงเป็นยังไง
อะไรนะฮะ
โอ้
การกระทำเป็นยังไงอยากเห็น
ไม่ผมเป็นเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัว เฮ้ย
แบบมันลูกที่ขึ้นจอเปล่า
แต่เมื่อกี้พี่บนเวทีพีพูดว่าอยากไม่อยากสูตรแล้วนะ
อะไรนะฮะ
พี่บอกว่าไม่อยากสูตรนะปีใหม่อ่ะ
เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละพี่
คนยังไง
ก็คนที่ไม่อยากโสด เป็นยังไงตีความเอาเองเขาคนฟังเขารู้เขาคิดเอาเอง ไม่ต้องบอกหรอก
ปีไหนหนูก็รักเขาอ่ะ
ผมก็รักเขาเหมือนกัน
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละเหรอ อ่ะกอดกันดี
อ่ะ
อะไร
ถ่ายไม่ทันเหรอ เดี๋ยวพี่น้องพลส่งให้เพื่อนหน่อยนะฮะ ครับ
ถ่ายไม่ทันเลย ของดีคือมีครั้งเดียว
ใช่จ้ะ
ถ่ายรูปดีกว่า
อ่าสุดท้ายแล้วก่อนจะถ่ายรูปอวยพรปีใหม่คุณให้
อ๋อ
นิดนึงอ่ะ
โอเค ครับ เฮ้ยเข้ามาหมดจริงจังพี่จบดิ
ก็ Happy New Year นะครับผมปี 2025 นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนที่ดูอยู่นะครับผมมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ใครเดินทางตอนนี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยตรงนี้นะครับอยู่ด้วยกันมา 5 ปีแล้วโอ้โหน่ารักเหมือนเดิมเลยผมก็ Happy New Year นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ครับก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคน เจอในสิ่งดีๆนะครับผมแล้วก็อยากได้อะไรก็ขอให้ ได้อย่างที่อยากได้นะครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆจริงๆขอให้เจอแต่เรื่องดีๆเจอแต่ความ ดีๆ
ปัง
นะครับผมความปังความเจิ้งมีอะไรอีกมีศัพท์อะไรใหม่ๆอัปเดตไหม มีศัพท์อะไรใหม่ๆ
ๆมันมีห้อง
ห้อง
สับสับสับ
เสิร์ฟหน่อยเสิร์ฟหน่อย
สับสับสับ
ฮะ เสิร์ฟเสิร์ฟ
ขอให้ทุกคนเสิร์ฟ สับสับสับ
ไม่
อะไรอีกครับ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
ขอให้ชีเสิร์ฟในปีนี้นะฮะ มีอะไรปะ นี่ ขอให้ทุกคน hop
ฮอป
ขอให้ทุกคน hop
เหยินเหยิน
แล้ว ก็ทุกคนเหยิน แล้วก็ทุกคนก็เป็น she serve กันให้หมด
มันใจนั่นนะมันใจนั่น
ในปีนี้ ไอ้นะฮะ
มันใจนั่นนะ
มันใจนั่นด้วยขอให้ทุกคน
เดี๋ยวมาใจนั่น
คืออะไรแบบว่าอะไร
ก็เดี๋ยวมาใจนั่นนะมันเป็นแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันแปลว่าอะไร
ก็ลองทำอีกทีแบบเมื่อกี้มันใจนั่น
มันใจนั่นนะทุกคน
อีกคำหนึ่งค่ะอีกคำหนึ่ง
มันจะไอ้นั่นนะคะ
จบด้วยชีเสิร์ฟ
she serve ค่ะ she serve
เอ อ
พี่หวานบอกให้พูดอีกคำหนึ่ง
Oopsie daisy อ๋อนี่อะไร
อ่ะพี่วานเข้ามาด้วยกันเลย
มาชีเสิร์ฟหน่อยเร็ว
she serve แปลว่าอะไร
ก็แบบว่าเหมือนแบบเวลาเราแบบ
ก็ทำแบบเมื่อกี้มันใจนั่น
เอ้ย สมมติเราเต้นสวยๆกับอาชีเสิร์ฟแล้วอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้ เข้าใจ ปะ
She serve คือเต้นสวยๆ
ไม่คือมันเราก็แบบมันเป็นแบบยากอะอธิบายให้ฟัง
โอเค โอเคนั่นแหละครับขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ she serve สำหรับทุกคนนะครับ
เออฮอปด้วยฮอป
hop hop
เหยินเหยิน
เหยิน hop อันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้ว
โอเคครับ
โอเคครับ she serve นะครับทุกคน
ชี เสิร์ฟ
she serve นะครับ she serve นะ she serve she serve
พี่หวานเจี๊ยบชีเสิร์ฟละ อย่างเงี้ยเห็นปะ
นั่งตรงนี้นะ
โอเค
โอเคครับ
ถ่ายรูปกันลูก
ถ่ายรูปแบบมันใจนั่น
ได้ไหมล่ะ
มันใจนั่น
มาใจนั้น
อะไรมาเลยนี่
ถ่ายรูปแบบเสิร์ฟอะกิน
แบบเสิร์ฟ she serve เชิดเชิด
ก่อยัง แม่ถ่ายให้พี่ถ่ายให้แม่ พี่ถ่ายให้พี่สาวถ่ายให้นะ
ชีเสิร์ฟ
เสิร์ฟซ้ายนะคะ
อาชีเสิร์ฟซ้ายหน่อยอาชีเสิร์ฟละอย่างเงี้ยเห็นปะ
หมายถึงว่าทำให้
เอออย่างเงี้ย อ่ะไปขวา อาชีเสิร์ฟละ
she serve ทางนี้ she serve
เดี๋ยวผม มีคนถ่ายให้อยู่แล้ว
นะคะ หนึ่งสองสามสองสามโอเคค่ะก่อนนะคะหนึ่งสองสามค่ะห้าแล้วนะ
นี่เลยเหรอกินมีเขานี้ลูก
อ่ะกลับไปกลาง
เสิร์ฟตรงกลางหน่อย
อ่ะเสิร์ฟละ
เสิร์ฟเสิร์ฟโอเค
ที่เมื่อกี้ที่ถ่ายไม่ทันไหนได้
she serve she serve อะไรนะฮะ
เสิร์ฟเมื่อกี้ที่หายไม่ทัน
เสิร์ฟแบบว่ามันจะไอ้นั่นน่ะ
มาใจนั้น
<laughs> ไม่เข้าใจเลยเนี่ย
เอาขอนี้ด้วย
โอเคครับ
ขอบคุณนี้หน่อย
อ่า
อาโป
Happy New Year she serve นะปีนี้ she serve นะ
นี่ลูกหนึ่งสองสาม เนี่ยมันจะไอ้นั่นเห็นไหม ล่ะ
She serve นะครับ
มันจะไอ้นั่นเนี่ย
เดี๋ยวมันใจนั่นนะ
hop hop นะ hop hop
น่ารัก
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้
เสิร์ฟซ้ายก่อนเสิร์ฟซ้ายก่อน
เสิร์ฟซ้ายก่อน
เสิร์ฟซ้ายเสิร์ฟนี่
เดี๋ยวซ้ายก่อนเดี๋ยวซ้ายก่อน
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
ฮอปฮอปฮอป เหยินเหยิน
ไม่ใช่เหรอ Happy New Year นะครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ Happy New Year ครับ
ชีเสิร์ฟเอาชีเสิร์ฟหน่อย
นี่ไงที่เสิร์ฟนะเห็นไหม
คืออะไร ทำให้
เออทำให้
ชีเสิร์ฟเหรอ มั่นใจนั่น
ผมใจนี่นั่น เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอเคสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ